โอเคฮะ ก็ สวัสดีสวีดัสผู้ชมผู้ติดและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ โอเค ดูขยายหน้าจอก่อน น่าจะกัดได้อยู่ โอเคฮะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมา Review และเล่นนะ ดาร์ทซิดครับ ใน ไอ ดี ที่ไม่มีไม่มีอะไรที่กันวิกเลยเนาะ นะครับจากที่เราคิดได้นะครับ ก็ สำหรับจี้เครื่องรางที่เราจะใส่ไปนะครับ คือ ไอ ดี เนี้ยเราไม่มีอะไรที่กันวิกเลยครับ ก็ขออนุญาตใส่นี่ฮะ ที่คิดได้คืออันนี้ฮะกันวิกครับผมนะฮะโดยไม่ไม่กับแบตเตอรี่ฮะเดี๋ยวจะเอาจี้ให้ดูเนาะคือมัน ไม่มีจี้กันวิกครับ รอ หมดงานหมดสงกรานต์ยังไม่มีเลยครับ ก็เดี๋ยวรอ อะไรสักอย่างมา คืออยากได้โดรนมิทับวิตอรี่ฮะกันวิกสองครั้งเนาะแล้วก็ฟรีสองครั้งนะครับ อยากได้มากๆเลยครับทุกคน จี้มีประมาณนี้เนาะ จี้ไม่ค่อยมีอะไรดีเนี่ยนะครับ โอเค ก็วันนี้เราก็จะใส่เอ่อเป็นหมวกไทเทเนียมนะ หมวกไทเทเนียมเอ่อโดนบริการวิตอรี่นะครับ อันนี้จี้อันนี้ดีไงรู้ไหมทุกคนเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกมาที่เมืองเราจะโดนอาจจะโดนขำฟองครับ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็มีการบิ๊กหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็นี่ฮะ แบนซูเปอร์ไดเมนชันครับเวอร์ชัน เวอร์ชันไหนเวอร์ชันคริสต์มาสนะครับ ปีที่แล้วเปล่าวะใช่ไหมไม่แน่ใจครับ แล้วก็ ใส่นี่ครับ อ่าดูดขังครับ คือถ้า buff หมดใช่ไหมถ้าสมมติว่าอนาคต buff หมดก็ต้องเอาดูดขังออกครับเอาดูดขังออกใส่เป็นเชฟแพดโลแทนครับ ตอนนี้เรามี buff เรา buff เป็นเชฟแพดโลเราก็ใช้ให้เต็มที่เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปทดทดทดลองเล่นกันครับสองตาเหมือนไอดีทุกไอดีที่ผ่านมาเนาะก็จะเป็นเล่นเป็น arena หนึ่งรอบแล้วก็ Merge Land หนึ่งรอบนะครับ Merge Land เราค่อนข้างมั่นใจว่าชนะแน่ๆหรือเปล่าถ้าเราไม่เจอตัวเดียวกันนะแต่ arena ไม่แน่ใจครับ arena ไม่แน่เว้ยอะไรเกิดขึ้นได้ครับผมไปมาลองให้ดูนะครับ สำหรับใครที่อยากดูตัวไหนเป็นพิเศษนะครับขอให้คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาเลยครับพี่ครับหนูอยากดูตัวนี้ครับ พี่ครับผมอยากดูตัวนี้ครับถ้ามีจัดให้ครับถ้ามีนะ คือตัวละครถามว่ามีทุกตัวไหม ตัวที่มันเป็น main ตัวที่มันเป็น main หลักจริงๆมีกับทุกตัวครับนะฮะตัวที่มันเป็น main นะมีกับทุกตัวแต่ถ้าตัวแบบตัวย่อยๆพวกการันตีสี่พันพวก ตัวที่ skill ไม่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 มี skill เลยมากแล้วแต่ตัวละครสวยอย่างเงี้ย อาจจะไม่อาจจะไม่มีครับ เนี่ยเดี๋ยวเล่นจบเล่นจบสองตาเนี่ยเดี๋ยวเอาไปดูเอาไปให้ดูนะเดี๋ยวเอาไปเรียงให้ดูว่าเรามีตัวไหนบ้างนะครับแล้วไม่มีตัวไหนบ้างโอเคไหมครับทุกคนโอเคนะฮะ เราเริ่มดูหมวกเขามีหมวกกันบิ๊กไหม เริ่มดูอะมีเปล่าวะ มีสุโอ้โหหมวกสงกรานต์โอเค เพื่อเพื่อที่ถูกปลุกครับ มีครับมี ไอ ดี เดียวด้วยเพื่อเพื่อที่ถูกปลุกมีแค่หนึ่ง ไอ ดี ครับผมใครที่อยากดูก็คอมเมนต์มานะเพื่อๆครับมีหนึ่งให้มีแค่หนึ่ง ไอ ดี เนาะ อย่างเพ่ยมี ไอ ดี เดียว ดาร์กเลนก็มี ไอ ดี เดียวครับ เอ่อ ริโกริกะก็มี ไอ ดี เดียวครับ มีทั้งคู่ครับ แต่อยู่คนละ ไอ ดี กันริโกริกะครับ มีทั้งคู่ครับ มีอะไรอีกครับ หมาป่าทาริมิริมัส บีฮยอง หนูเอื้อย สีกันดี ไอริน ไว้เนี่ย ไว้อาชามีสอง ไอ ดี จำไม่ได้ฮะ เดี๋ยวไปไล่ให้ดูเนาะ ที่เอลก็ที่เอลมีสาม ไอ ดี ครับ สามหรือสี่ไม่แน่ใจ น่าจะสามมากกว่านะครับ เขามีหมวกป้องกันไหมไม่มีนะ แต่เขามีอันนี้ครับ เตะสักทีปึ้ง โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
เขามีไอ้นั่น ไอ้นั่น ไอ้นั่นนี่ใช่ไหม เราอยากทอยต่อ เราอย่าเพิ่งอันนี้ดีกว่า
แล้วแต่ที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
อะ กันบิ๊กเขาไม่ออกทุกคน หมวดสงกรานต์เขาไม่ออก หมวดสงกรานต์บั๊ก เรียบร้อย หมวดสงกรานต์ไม่ออก โคตรซวยครับทุกคน
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ต่อไปเรามาดูด่านที่ดาร์คซิดถนัดนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้เจอตัวเดียวกันน่ะ เราอาจจะชนะได้ไม่ยากครับทุกคนนะฮะ ชนะได้ไม่ยากครับ ไม่เจอตัวเดียวกันนะ ชนะสบายๆครับ ไม่ได้ยากครับ แต่ว่าถ้าเราเจอตัวเดียวกัน แล้วที่เขาครบกว่าคือมีเขาเขามีป้ายสีเขามีกันบิ๊กสักอันหนึ่งก็อาจจะแตกเนาะ โอเค สิ่งที่เราไม่อยากเจอเลยครับ คือตัวที่เตะได้ครับ มีตัวอะไรบ้างเตะได้ ไอตัวจิ้งจอกขาวก็บัฟน่าจะหมดแล้วทุกคนเนาะ น่าจะหมดแล้วครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอเค
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับสู่เมิร์ดแลนด์
ตัวอะไรซิดครับ
สร้างเมืองใหญ่
ซิดเขาก็โหดอยู่นะ แต่เขาไม่มี skill warp ครับ warp ภายในแถว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่มีครับ ที่เหลือก็
สิบสอง
skill เหมือนกันทุกอย่างครับ แต่เปอร์เซ็นต์น้อยกว่าเนาะ โอเค
ขึ้นรถไฟใต้ดิน สอง ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เอาแล้ว ทุกคน
สาม
เอาว่า
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
เอาว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่า อย่าไปไหนตรงนั้นนะครับ อย่าไปไหนตรงนั้น
แค่สำเร็จ
อย่าไปไหนเด็ดขาดครับ เขาวับ เขา เขาอะไรอะ อะไรติดอะ ฮะ อะไรติดอะ แล้วเขาบับเบิ้ลเหรอ
ตาฉันแล้ว
เราช่างมันครับ
สอง ตาฉันแล้ว สอง
ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนป้ายได้ไหมครับ
ใต้ดิน
ขอเปลี่ยนป้ายอยากดูดครับขอเปลี่ยนป้ายได้ไหมครับ เปลี่ยนป้ายครับดูดไปฮะหนึ่งทีปึ้ง
สามารถเลือกอาคารที่
แล้วก็เมิดหนึ่งทีแล้วก็ดูดก่อนดูดด้วยครับมีป้องกัน ไม่เป็นไรฮะเรามีเตะเนาะ
ตาฉันแล้ว
เราทอยไปเป็นสิบเอ็ดกับเก้าครับอะไรก็ได้ครับ เตะไปก่อนทีหนึ่งครับไม่เตะครับผม มันไม่เตะว่ะทุกคน เอาว่ะ อยู่ดีก็ตึงกับตัวธรรมดา
สอง
เรามีการวิกหนึ่งครั้งครับดูดูดูกันอยู่กับการวิกเราจะออกหรือเปล่านะเมื่อกี้เราเจอเพ่ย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 หมดสงกรานต์ไม่ออกครับผม
ขยายสามแท่งสำเร็จ
นะฮะ ออกหรือเปล่าครับการวิกจังหวะนี้ อ่ะโอเคเตะ อันแน่เตะกูซะด้วยเพราะว่า เดี๋ยวเราทอยเป็นสองกับห้านะเอ้ยทอยเป็นสองกับสี่ดีกว่าทุกคน เราเผื่อ
สอง
เราปรับ barrier แล้วเรามี warp ครับ warp ออกฮะ
สามารถเลือกอาคาร
เราจะตึงกับตัวนี้ไม่ได้นะเว้ยออกอีกแล้วเหรอกูถามจริงๆ ป้องกันเท่าไหร่วะ
ฉันแล้ว
ห้าสิบอืมห้าสิบโอเคโน่นยี่สิบเก้า โอเคเราไปดูอีกทีนึงดูที่มันจะออกทุกรอบจริงหรอจริงก็เปล่าวะ
สามารถเลือกอาคารที่จะ
ไม่เมิดครับ
merge ได้
ออกอีกนะโอเคได้ได้ออกอีกแล้วได้
ตาฉันแล้ว
เออ เข้าเข้าคุกได้ไหมครับเข้าคุก
สิบสอง
ไม่ออกว่ะคือจะมาออกเกาะแล้วก็จบเลยเว้ยจบคูณสาม ไม่ได้ว่ะทุกคน มันไม่ออก อยู่ดีก็ตึงว่ะทุกคน
ขึ้นรถ
คือยังไงตัวเราก็ภาษีดีกว่าเว้ยแต่มันจะตึงกับตัวนี้ไม่ได้นะเว้ยถ้าตัวเดียวกันจะไม่ว่าอะไรสักคำเลยครับ อยู่ดีก็ตึงว่ะอืม
ขยายสองแท่งสำเร็จ สิบสอง ตาฉันแล้ว
ขอเป็นหกเจ็ดแปดเอาสี่ก็ยังได้ครับยังได้อยู่สี่ยังได้ฮะ เราขอเปลี่ยน barrier ได้ไหมครับ
ตาฉันแล้ว
เออเออเออหนึ่งวิบไม่เปลี่ยนอะไรเลย พอเป็นหกกับแปดครับอะไรก็ได้ครับ เบิ้ลด้วยสวยมากสวยงามครับ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge
เฮ้ย barrier ไม่เปลี่ยนเหรอทุกคน
ขยายสองแท่งสำเร็จ
barrier ไม่เปลี่ยนว่ะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหทอยสิบเอ็ดได้เก้าโอเค
สามารถเลือกอาคาร เลือกเมืองได้ ขยายสองแท่งสำเร็จ สี่
สี่เว้ย ชิบหายแล้วทุกคน
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
กันวิกออกไหมขอร้องล่ะกันวิก ขอร้อง กันวิก โหไม่นะ เออ โอเค
ขยายสองแท่งสำเร็จ
กันวิกออก สิบสองไปเลย
สิบสอง
ฮึบ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
โอเค สร้างสามครับ แล้ว warp ออก ขอร้อง warp ไม่ออก โอเค แพ้ครับทุกคน โอ้โห อย่าทอยสองนะ ขอร้อง ขอร้องล่ะ จริง อย่า เรียบร้อย
สอง
โอเคฮะ ก็แพ้ไปนะครับ แพ้ตัวธรรมดาครับทุกคน เกมไม่อวยเนาะ อืม คือเราค่อนข้างมั่นใจว่าด่านนี้ชนะแน่นอน ถ้าเกิดเราไม่ได้เจอตัวเดียวกันนะฮะ ก็ ก็ ก็แพ้ไปเนาะ ก็โอเค ไม่เป็นไรฮะ ก็แพ้ไปนะครับ โอเค การเล่นก็จะจบเป็นเท่านี้นะ เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ จะไปไล่ให้ดูว่าเรามีตัวอะไรบ้างครับ เผื่อคนอื่น เผื่อเขา เผื่อน้องๆ บางคนเขาอยากดูตัวแบบตัวอื่นบ้างนะครับ ก็ถ้าอยากดูตัวไหนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือว่าคลิปก่อนหน้าก็ได้นะครับ คลิปคอมเมนต์ใต้คลิปเท่านั้นครับ เพราะ เพราะว่าบางทีคอมเมนต์ใต้ live stream อ่ะ มันจะไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับ โอเค ก็ตัวละครนี่ใช่ไหม ดูสมุดภาพครับ อ่ะ ขอเลือกเป็นอันดับมาใหม่แล้วกัน เราจะไล่ให้ดูนะ เรามีตัวอะไรบ้างนะ ใน คือแต่ละตัวไม่ได้อยู่ใน ไอ ดี เดียวกันนะครับ ขอแจ้งไว้ตรงนี้นะฮะ แต่ละตัวไม่ได้อยู่ใน ไอ ดี เดียวกันนะครับ โอเค เรามีสีกันดีครับ เรามีแม่มดจิ้งจอกขาวครับ ซึ่งเราไม่เล่นนะ เพราะ buff หมดไปแล้วครับ ดักฮันเซยองเราก็มีฮะ buff หมดไปแล้วครับ ไม่เล่นเหมือนกันครับ คือแม่มดจิ้งจอกขาวและดักฮันเซยองสองตัวนี้ ถ้ามีคนขอมาขออนุญาตไม่เล่นนะ แล้วก็มีหนูเอื้อยครับ มีสอนป๋องแป้งครับ สองตัวนี้ครับ เทอร่าเทพอัคคีกับเสี่ยวลี่ครับ ไม่ได้ทำครับ ไม่ได้ทำทั้งคู่ครับ ส่วนตัวแล้ว เทอร่าเทพอัคคี ถ้ามันมาเลหลังรอชมนะฮะ ถ้ามันมาเลหลังรอชมทำครับ เทอร่าเทพอัคคีทำครับ แต่เสี่ยวลี่ไม่ทำผ่านครับ มีดาร์กซิดครับ ดาร์กซิดมีทั้งหมดสาม ไอ ดี แล้วตอนนี้มีทั้งหมดสาม ไอ ดี ครับ มีดาร์กซิดซิดครับ มีไวนาเดียครับ มีไวอาชาครับ มีอาชาครับ มีดาร์กมิลคมาคิรีด้วยครับ มีมีไม่ให้ถูกปลุกครับ มีวาเลนไทน์นาวมีครับ มีดาร์กโอลินครับ มีดาร์กไดออน มีดาร์กเลนครับ อ่า ไม่มีสวีทเอสเทลครับ สวีทเอสเทลไม่มีครับ มีชิเอลครับ มีมาโยครับ มีลูลูเบลครับ มีโกลเด้นเกตครับ มีโกลเด้นรีมัสครับ มีควีนอิซาเบลด้วยครับ มีพิงกี้สเตลล่าด้วยครับ มีมิเมียนธรรมดา มีชาลาวันครับ มีไม่มีไวเฟนะ ไม่มีไวเฟครับ เมเซโลครับ ไม่มีวาลูน่าครับ ไม่มีลิลิตที่ถูกปลุกด้วยครับ ไม่มี เออ มีลิลิตมีครับ ลาเลสพัติการมีครับ แลกมานะ แลกมาอยู่ อีเวนท์ที่แล้วที่มันเลหลังแลกมาครับ ดาร์กบาริมีแกะมีครับ เมอร์คิวรีมีครับ เอ่อ บีฮยองมีครับเลน่าชุดว่ายน้ำมีครับไบโมฮุนมีครับมิโนวาชุดว่ายน้ำมีครับโกลเด้นคาเรนก็มีครับราชามาเบิลหนูยิ้มมีครับเดวิชินมีครับจอยมีครับมิโคมีครับราชามาเบิลเดนิสมีครับลาเทพจันคาก็มีครับลูน่ามีครับมามอนมีครับ บารอนมีครับเพ่ยเพ่ยมีครับ คาโซอาชามีคดาตายังก็มีมาปาทามินก็มีครับสารโทฟีมีครับไอรินมีครับเกตมีครับเอสมีครับนาเดียมีครับ ปาชนีเลอบังมีครับเกลด้ามีครับคาเรนธรรมดานะไม่ใช่เวอร์ชันธรรมดาเลยนะมีครับ มโนราชุดแต่งงานมีครับประทนชุดแต่งงานมีครับหลุยมีครับมิสตี้ตัวถาวรไม่มีครับมีตัวแบบหนึ่งวันสามวันเนาะซุปตาเลนน่ามีครับเท้าคาชัดเท้าเคอร์เซียดับเมซิสแล้วก็ดับแล้วก็คาซับมีทุกตัวครับมีทุกตัวครับ ซากุระดิมิเตอร์มีครับมาสเตอร์บิโทเฟนมีครับเซอร์วิสลูเซียไม่มีนะครับเซอร์วิสลูเซียไม่มีครับชูชูมีครับ ไปทุมยุทธกูยงมีครับ มินแชมเปี้ยนมิโนวาไม่มีครับ ไม่รู้ขาดได้ไงวะ <laughs> อยากได้แชมเปี้ยนมิโนวาแชมเปี้ยนมิโนวาไม่มีครับแต่มิโนวาตัวธรรมดามีครับออโรราโจอี้มีครับจันเจ้ามีครับลิกะลิโกะมีครับ ปีศาจนโรมี่มีครับ สีเหลืองกับสีน้ำเงินมีเปล่าวะไม่แน่ใจไม่น่าจะมีครับ อิมมอร์ทัลคอเดียมีครับแรปเปอร์เจสันมีโมโมมีอัสลันมี แรปเปอร์เอลล่ามีครับซาริแฟริสเตลล่ามีนะซอปีน่าจอดดอกไม้แอมเบอร์บาริมีแกะเลอบังมีครับราเรเพงอกมีครับหงอคงห้าขวบไอแซคเวล่าและที่ถูกปลุกมีหมดเลยครับจีฮอลและไฮมีครับ ดาร์โรเซียยูกะ พอแล้วมั้งครับ ไม่ต้องไล่แล้วก็ไอตัวที่บอกคำว่ามีครับมีครับแล้วไม่ไม่พูดไม่ได้พูดต่อว่าไม่เล่นครับสามารถขอเล่นได้นะแต่ตัวที่ไม่เล่นก็มีนะมีแต่ไม่เล่นขออนุญาตไม่เล่นครับมาเล่นยากครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่นประมาณนี้กันเนาะ เอาไว้ให้ฟังประมาณนี้ครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ